อยากจะให้นั่งสมาธิไปด้วย อันดับแรกก็ ให้พนมมือขึ้น แล้วก็ว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ ไปนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิ คือการทำร่างกายของเราให้นิ่ง เมื่อเราทำร่างกายของเราให้นิ่ง จะอยู่ในอิริยาบถนั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ ก็ได้ทั้งนั้น เมื่อเราจัดกายของเราดีแล้ว ก็มาจัดใจของเรา การจัดใจ เพื่อให้ใจมันอยู่นิ่ง ถ้าใจไม่นิ่ง มันจะวอกแวกคิดไปทางโน้นทางนี้ จะทำให้จิตของเรา เข้าสู่จิตหรือว่าเข้าสู่ใจของเรา มันปราศจากการกรอง เมื่อ ใจของเรา ไม่ได้กรองอารมณ์ ก็จะรับอารมณ์ดีมั่งไม่ดีมั่ง เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรท่านกล่าวว่า ใจของคนเรานั้น มันฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อมันฟุ้งซ่าน มันก็ไปรับอารมณ์ต่างๆเข้าสู่ใจ อารมณ์ดีมั่งไม่ดีมั่ง เมื่อรับอารมณ์ไม่ดีเข้าไป อารมณ์ไม่ดีนั้น ถ้ามีมาก ก็จะมีอิทธิพล เมื่อมีอิทธิพล มันก็ควบคุมใจ เมื่อควบคุมใจ ใจก็ไปตามอิทธิพลของอารมณ์สั่ง เช่นอยากจะด่าใคร อยากจะทำร้ายใคร อยากจะตบตีใคร ขึ้นอยู่กับใจของเราได้รับ อารมณ์นั้น มากมากมาก มันจึงแสดงอิทธิพลให้ เรารู้ว่าเขากำลังโกรธ เขากำลังโมโห เมื่ออารมณ์โกรธอารมณ์โมโหเข้าสู่ใจ จึงได้แสดงกิริยาท่าทางออกมาทางหูทางตาทางปากก็พูดไป นั่นคืออารมณ์นั้นมีอิทธิพล ควบคุมจิตสั่งจิตให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้า เรายังไม่หยุด ให้ใจของเรารับอารมณ์ที่ไม่ดีเข้าไป มันก็ทำให้ใจนี่ ค่อยๆมัวหมอง ในที่สุดก็เป็นใจดำ เมื่อใจดำเกิดขึ้นก็มองไม่เห็นความดีของคนอื่น เมื่อมองเห็น คนอื่น เป็นศัตรูหรือว่า เป็นผู้ที่ไม่ชอบใจก็ด่าออกไป ตบต่อยตีกันทำร้ายกันในที่สุด ก็มาฆ่าตัวเองตาย นี่คือใจดำมองไม่เห็นความดีของคนอื่นแม้แต่ตัวเองก็มองไม่เห็น นั่นคือใจของเรานั้นไปรับอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาครอบครอง จากใจใสใจตื่นใจเบิกบานก็เลยกลายเป็นใจเศร้าใจดำใจมืด เจ้าพระคุณสมเด็จท่านจึง แนะนำให้พวกเราได้ทำสมาธิ มากรองใจ ก็เหมือนปัจจุบันนี้ ทั่วโลกกำลังได้รับ ผลกระทบจากเชื้อโควิดไวรัส 19 มันแพร่ระบาด เมื่อมันแพร่ระบาดใครไม่ป้องกันไว้ไอ้เชื้อนั้นก็เข้าสู่ร่างกายของคนนั้นๆมันก็สะสม ค่อยก่อตัวขึ้นก่อตัวขึ้น แล้วก็ทำลายปอด หายใจไม่ได้ในที่สุดก็ตาย นั่นก็คือโควิดกาย โควิดใจคืออารมณ์ต่างๆที่เข้าสู่ใจของเรานั้น ท่านเจ้าพระคุณท่านเคยพูดบ่อยๆว่า ใจของเรานั้นมีหน้าที่อยู่3อย่าง 1. รับอารมณ์ 2. เก็บอารมณ์ 3. ใช้อารมณ์ เมื่อเรารับอารมณ์อะไรเข้าไป จะเป็นอารมณ์ดี รับไปมากๆก็จะทำให้ใจตื่นใจเบิกบานใจสดใสร่าเริง คิดการคิดงานก็ดีมีความสุข ชีวิตก็ยืนยาว เพราะอะไรเพราะใจของเรารับอารมณ์ดีๆเข้าไป ใจนั้นก็เก็บแต่สิ่งดีๆเรียกว่าอารมณ์ดี เมื่ออารมณ์ดีเข้าไปมากเข้ามากเข้าก็ไปเก็บไว้ที่ใจของเรา เวลาใช้อารมณ์ก็เอาอารมณ์ดีๆที่เก็บไว้นั่นแหละมาใช้ จึงทำให้บุคคลนั้นหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ได้กลั่นกรองจิตหรือว่ากรองใจของท่านดีแล้วจึงมีอารมณ์ สดใส ร่าเริงเบิกบานเหมือนพระอาจารย์หลวงพ่อ ภาพที่เราท่านทั้งหลายเห็น แม้แต่รอยยิ้มของท่าน รอย คำพูดของท่านหรือว่าการแสดงออกของท่าน บ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ ความมีเมตตาความปรารถนาดี นั่นคือใจได้รับอารมณ์ดีๆเข้าไปไปกรองใจทำให้ใจรู้ใจตื่นใจเบิกบานใจหงุดหงิดหายไปใจเบื่อหายไปใจเซ็งหายไปใจกระวนกระวาย เครียดหายไป นี่คือใจได้รับอารมณ์ดีๆเข้าไป ร่างกายของเราก็เหมือนกัน เมื่อไม่มีเชื้อโรคเข้าไปมันก็เข้มแข็ง ทำการทำงานก็ได้ไม่อ่อนแอ เดินก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้จะทำอะไรมันก็ได้ทั้งนั้น แต่ถ้าหากว่าร่างกายทุพพลภาพไปด้วยเชื้อโรคต่างๆมันก็อ่อนแอ จะเดินก็ไม่ไหวจะลุกก็ไม่ไหวนั่นเพราะว่าเชื้อโรคเข้าทำลายร่างกายของเราแล้ว ในที่สุดก็ไปนอนสมอยู่ที่โรงพยาบาล ร่างกายที่แข็งแรงกลับเป็นร่างกายที่อ่อนแอ ในโรงพยาบาลนั้น คนป่วยจะเป็นคนอายุน้อย หรือว่าอายุขนาดหนุ่มสาวหรือว่า กลางคน เมื่อป่วยก็ต้องนอนติดเตียง ร่างกายที่ กำยำแข็งแรงก็กลับเป็นร่างกายที่อ่อนแอ นี่คือพ่ายแพ้ต่อโรคภัยไข้เจ็บ โรคโควิดก็เหมือนกัน ต่างคนต่างป้องกัน มันก็ไม่แพร่เชื้อไปสู่คนอื่น ไอ้โควิดใจถ้าหากว่ามันอยู่ในใจของใครแล้ว เราก็ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ไปด่าคนอื่นคนอื่นก็รับไปก็โมโหเอาไปเอามาเชื้อตัวเชื้อก็ต่อยกัน นี่เพราะอะไรก็เพราะว่า โควิดใจมันก็มีเชื้อ มันก่อตัวอยู่ในใจของแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยจะมากรองอารมณ์ กรองอารมณ์กรองอารมณ์กรองแล้วกรองอีกกรองยังไง เราก็ว่าพุทโธนี่แหละ พุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธนี่เรียกว่าจัดใจให้รับอารมณ์ดีๆเข้าไป เมื่อเราอารมณ์ ดีๆเข้าไปมากเข้ามากเข้ามากเข้าอารมณ์ที่เคยเบื่ออารมณ์ที่เคยหงุดหงิดอารมณ์ที่เคยเซ็งอารมณ์ที่เคย ว้าวุ่นกลุ้มใจเรื่องโน้น ค่อยๆจางไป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  ความหนักใจก็ลดลงไปกลายเป็นใจเบากายเบาเกิดขึ้นโอ้โล่งโปร่งโอ้สบายโอ้สมองก็โปร่งโอ้ การคิดการ งานต่างๆก็เป็นไปอย่างดี นี่คือใจมันเบา ไม่หนักใจ ไม่เจ็บใจ ไม่แค้นใจ ไม่หงุดหงิดใจไม่เบื่อ นี่คือใจมัน ได้รับการกรองอารมณ์เข้าไปเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เข้าสู่ใจ ไม่มีกลางวันกลางคืน เข้าได้ตลอดเพราะอะไรเพราะประตูมันเปิด เมื่อประตูเปิดก็เหมือนศาลาอัญชันไลนี่แหละประตูเปิด ขี้ฝุ่นมันก็เข้าได้ทุกทิศทุกทาง เมื่อเข้าได้ทุกทิศทุกทาง มันก็เป็นเหตุให้ที่นี่สกปรก เมื่อสกปรกใครจะมายืนมานั่งมานอนมันก็ไม่ได้แล้ว เขาก็รู้ว่าสกปรกก็ไม่อยากจะนั่งไม่อยากจะยืนไม่อยากจะเดินไม่อยากจะนอน เพราะมันสกปรก ใจคนสกปรกก็เหมือนกัน มันก็เป็นเหตุให้ใครๆก็ไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย เพราะมันเป็นเชื้อโรค เพราะใจสกปรก เราต้องกำจัด ด้วยการกรองอารมณ์ กรองยังไง เราก็ว่าพุทโธในใจของเราพุทโธแปลว่ารู้พุทโธแปลว่าตื่นพุทโธแปลว่าเบิกบาน พุทโธพุทโธพุทโธนี่เป็นการกรองอย่างขั้นหยาบ ถ้ากรองอย่างขั้นละเอียด เราก็ไม่ต้องว่าพุทโธ เพียงแค่รู้ รู้เดินก็รู้นั่งก็รู้ยืนก็รู้นอนก็รู้กินก็รู้ นี่คือพุทโธขั้นละเอียด ไม่ต้องว่าไม่ต้องนึก เพียงแค่รู้มันรู้แล้วก็ตื่นตื่นยังไงอารมณ์ดีเข้าไปไหมอารมณ์ไม่ดีเข้าไปใช่ไหม เราก็จะรับอารมณ์อะไรเข้าไปนี่คือรู้อย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้อารมณ์ไม่ดีเราไม่เอาเข้า มันก็จะมีตัวเตือนเรียกว่าสติมาสกัด เมื่อสกัดมันจะเข้าไม่ได้มันก็นึกอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีมันเข้ามาแล้วทำลายจิตมันจะมาอิทธิพลครอบครองจิตมันก็จะรู้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ให้อารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามา คือไม่รับอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นหน้ากากใจคือพุทโธ พุทโธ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  กรองไว้ก่อน เมื่อเรากรองได้ที่อารมณ์ดีๆถึงจะเข้าไปเจ็บไว้ใน ใจของเรา ด้วยเหตุนี้การทำสมาธิ จึงเป็นการกรองอารมณ์ แต่ที่ไม่ได้ผล เพราะว่าเรากรองแล้วก็ถอดทิ้ง เหมือนหน้ากากที่เราใส่ปั๊บเดียวก็ถอดออก ใส่ปั๊บก็ถอดออก เดินไปโน่นก็ถอดออกไม่ใส่หน้ากาก เมื่อไม่ใส่หน้ากากโอกาสที่เชื้อโรคไอไวรัสต่างๆมันก็เข้าได้ง่ายเพราะเราไม่มีเครื่องป้องกัน ถ้าเราใส่หน้ากากไว้ตลอด โอกาสที่จะเชื้อไวรัสต่างๆจะเข้าสู่ร่างกายของเราก็น้อย เพราะมันต้องผ่านเครื่องกรอง เพราะฉะนั้นพุทโธพุทโธนี่คือหน้ากากใจ เรากรองไว้ กั้นไว้สกัดไว้ อารมณ์ที่จะเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่ก็ลดลงไป เพราะมีพุทโธ คือผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตื่นคือรู้ว่าอันนี้มันเป็นอารมณ์ไม่ดีมันก็เข้าใจและรู้แล้วมันก็สกัดไม่เอาเข้าสู่ใจ มันรู้มันเป็นบทเรียน นี่คือหน้ากากใจมีประสิทธิภาพ ถ้าเราทำหน้ากากใจของเรามีประสิทธิภาพอย่างนี้ เรื่องดีๆเข้าสู่ใจของเราได้ แต่ถ้าหากว่าเรา ทำเครื่องรับของเราไม่ดี มันก็ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารสิ่งที่ดีๆได้ เพราะว่าคุณภาพมันต่ำ เพราะฉะนั้นเราจึงยกจิตของเรา ให้สูงขึ้น เรียกว่าจากปุถุชนคนธรรมดา เมื่อยกจิตโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม ตามศีลสมาธิปัญญานี่แหละเรียกว่ายกจิต เอาเครื่องกรองเหล่านี้เอาเครื่องมาขัดเอาเครื่องมาเจียระไนเหล่านี้ เมื่อมีเครื่องมือมาขัดมาเกลามา ชำระ ใจของเราก็จะเกิดการใสขึ้นมา ตื่นขึ้นมาเบิกบานขึ้นมาได้ แต่ถ้าไม่ขัดไม่เกลาไม่ชำระสิ่งที่มัวหมอง การมาบวชก็เพื่อมากรองใจ เอาอารมณ์ดีๆเข้าไป เมื่ออารมณ์ดีๆเข้าไปมันจะแปลสภาพไปเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติเพราะสิ่งดีๆเนี่ย สามารถที่จะ ติดต่อสื่อสารท่านพูดย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกอย่าทิ้งพุทโธ อย่าทิ้งสมาธิ เพราะนี่จะเป็นการกรองใจของท่าน ขัดใจของท่าน ทำให้ใจของท่าน เป็นใจรู้เป็นใจตื่นเป็นใจเบิกบานเรียกว่าใจใส เมื่อใจใส ก็จะทำให้ใจนั้นน่ะได้รับคุณภาพดีๆเข้าไปเรื่อยๆยิ่งใสเท่าไหร่ยิ่งดี เมื่อเราพิจารณาได้อย่างนี้ ต้องย้อนกลับไปว่า จิตมีหน้าที่อยู่3อย่าง คือ 1 รับอารมณ์ 2 เก็บอารมณ์ 3 ใช้อารมณ์ มันก็เหมือนกับโทรศัพท์ที่เรามีทุกคน เราก็มีโทรศัพท์ทุกคนก็มีโทรศัพท์ แล้วการใส่ข้อมูลนั่นน่ะใครใส่เข้าไปมากน้อย ต่างกัน ใครใส่อะไรเข้าไป โทรศัพท์มันก็เก็บข้อมูลนั้นๆ เมื่อเก็บแล้วเราจะไปใช้โทรศัพท์นี้แบบไหนก็อยู่ที่เราใช้ ข้อมูลต่างๆอยู่ในโทรศัพท์ของเรา โทรศัพท์เหมือนกัน แต่ว่าข้อมูลที่เข้าไปนั้นน่ะไม่เหมือนกันมันจึงออกมาไม่เหมือนกัน บางคนใส่มากไปโทรศัพท์มันก็โหลดไม่ได้มันก็อืดมันก็ช้า ถ้าเขารู้จักลิสต์ข้อมูลบางข้อมูลออกไปมันก็เกิดความ ไวขึ้นมาเรียกว่า มันไม่อืด คนเราที่มีอารมณ์มากมากมากอารมณ์ที่ไม่ดีมากมาก ใจมันก็อืดใจมันก็ คิด ไม่ละเอียด เพราะใจนั้นได้รับข้อมูลที่ไม่ดีมากเกินไป มันจึงทำให้เกิดอาการมึนงงเงินงงหรือว่างงเงง คิดไม่ออก นั่นหมายความว่าข้อมูลที่ เรารับเข้าไปนั้นมันมากไปแล้วก็ไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นใจจำเป็นต้องมีเครื่องกรอง ต้องมีเครื่องกรองที่ดีกรองแล้วกรองอีกกรองแล้วกรองอีกมันถึงจะมีใจดีเกิดขึ้น ข้อมูลที่เรารับเข้าไปเก็บไว้น่ะ มันเป็นข้อมูลดีเวลาใช้มันก็จะ ใช้ข้อมูลที่เราเก็บนั่นแหละ ด้วยเหตุนี้การทำสมาธิเนี่ย ท่านเจ้าประคุณย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก ขอให้ทุกท่านใส่ใจให้มาก นี่คืออริยทรัพย์ที่พระอาจารย์หลวงพ่อมอบให้แก่ คณะเราทั้งหลาย ท่านบวชให้แก่พระอาจารย์หลวงพ่อ ก็ถือว่า เป็นความคิดที่ดี เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณ เป็นเครื่องหมายของคนดี เมื่อพระอาจารย์หลวงพ่อละสังขารไปแล้ว ท่านก็ยังอุทิศบุญกุศลให้ได้อีกเรียกว่าได้สองต่อ ขณะที่พระอาจารย์หลวงพ่อยังดำรงขันอยู่ หรือว่ามีชีวิตอยู่ ท่านทราบข่าว ว่าบวชอุทิศให้แก่ท่านท่านก็ปลื้มใจ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน เมื่อพระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าประคุณละสังขาร เราก็ยังอุทิศบุญให้แก่ท่านอีก เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆ นี่คือการสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ท่านจงภาคภูมิใจว่าท่านทำในสิ่งที่ทำได้ยาก